สวัสดีค่ะ วันนี้มีเสื้อลูกไม้มาแนะนำนะคะ เสื้อลูกไม้ตัวนี้มีอก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ มีสีขาวแบบที่แม่ค้าใส่นะคะ แล้วก็มีสีชมพูกลีบบัวนะคะ ใครที่หาชมพูอยู่ช่วงนี้คือผ้าตัวนี้สวยมาก รับรองไม่คันนะคะ ใครที่แพ้ลูกไม้อยู่รับรองไม่คันเลยตัวนี้นะคะ ค่ะ ตัวราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมนะคะ มีอก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบหก มีสองสีนะคะ ค่ะ นะคะ ดูจะมีลูกไม้ประดับอยู่ตรงนี้นะคะ สวยมากค่ะ ใครสนใจทักแม่ค้าได้เลยนะคะ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท มีเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณมากค่ะ